สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคน มื้อนี้พบกับหนุ่มน้อยสารคามนะครับผม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาตำบักหุ่งนะครับผม เพิ่งเลิกงานมานะครับพี่น้อง นี่ครับผม กินอยากกินตำบักหุ่งพอดี นี่ครับผม สูตรบ้านๆ เฮาครับผม ตอนแรกเฮาก็ใส่บักพริกลงไปครับผม สูตรเด็ดพี่น้อง เอา นี่ครับผม อยู่กับจอมป่วนนะครับพี่น้อง <laughs> มึนก็อย่างนี้ แล่นไปแล่นมาอยู่ นี่สิเป็นบักลิ้นฟ้านะครับผม หรือบักลิ้นไม้หรือเพกานะครับพี่น้อง นี่ครับ เอิ้นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นบักกอกครับผม เฮาสิใส่บักกอกกับบักนาวพร้อมครับผม ใส่บักกอกลงไปเลย หัวแต่เลิกงานมาพอดีพี่น้อง คิดอยากกินตำบักหุ่งนะครับผม นี่ครับผม ใส่ส่ำนี้ก่อนนะครับผม อ่า คักขนาดพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำปลาแดกนะครับผม ไป อยู่ซื่อเด้อ อย่ากวนเด้อ ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อยนะครับผม ใส่ลงไปโลด อยากแซ่บหลายก็ใส่ลงไปโลดนะครับผม น้ำปลาครับผม โอ้ย คือมากวนหน้าด่างเนี่ยเนาะ อืม นี่ โอ้ยเนาะ อะไรอันนี้จะเป็นบักหุ่ง หุ่งกับหอยครับผม อันนี้เป็นหอยนาบ้านเฮานะครับผม หอยเชอรี่เนี่ย โอ้ย อยากมีส่วนร่วมเนี่ยเนาะ <laughs> ผม นี่ครับผม ตำให้มันเข้ากันพี่น้อง อู้ เห็นบ่ครับผม อืม หอมน้ำปลาแดกแล้วครับผม โอ้โห พี่น้อง หอมกลิ่นน้ำปลาแดกแล้วนะครับผม อืม คักขนาดนี้พี่น้อง น้ำจักหน่อยนะครับผม อืม นี่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่ตัวใหญ่เลย อืม แซ่บนัวคักขนาด